สวัสดีทุกคนนะครับผมเดี๋ยวในวิดีโอนี้ผมจะพามาดู 3 เทคนิคกับการแกะโทนรูปนะครับบางทีเราเห็นช่างภาพที่ถ่ายรูปสวยๆมาอย่างเช่นรูปนี้สมมติรูปนี้ผมแต่งเรียบร้อยแล้วอันนี้ผมแต่งปรับ setting นู่นนี่เรียบร้อยแล้วจาก before แบบนี้เป็น after แบบนี้เราไปเห็นช่างภาพถ่ายมาเรารู้สึกว่าโอเคเราอยากแต่งให้ได้โทนแบบนี้บ้างจาก before กลายเป็น after แบบนี้มันต้องแต่งยังไงทำไมเราถ่ายมาแล้วลองแต่งดูแล้วลองแกะตามเขาดูแล้วสุดท้ายมันไม่ได้ปัญหามันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับมีอยู่3เทคนิคด้วยกันดูจบจะสามารถแต่งรูปทำโทนได้เลยและเวลาเห็นช่างภาพถ่ายมาสวยๆแบบนี้เราจะสามารถเอาไปแกะหรือว่าเอาไปถ่ายมาแล้วสามารถแต่งออกมาเป็นในโทนที่เราต้องการได้เลยนะครับโอเคเทคนิคที่ 1 หรือว่าสูตรที่ 1 ก็คือเรื่องของแสงนะสำคัญที่สุดแสงคืออะไรแสงก็คือจะมีอยู่2อย่างครับคือ 1 คือความสว่างความสว่างอย่างเช่นรูปนี้ถ่ายมาสว่างแบบนี้อีกรูปหนึ่งถ่ายมาแบบเข้มๆทึมๆอันนี้ไม่ได้สว่างนะออกค่อนข้างย้อนแสงอย่างอันเนี้ยถ่ายมาแบบย้อนแสงบางรูปมืดบางรูปสว่างนะครับค่อนข้างต่างกันเราก็ต้องดูว่าโทนที่เราอยากได้อย่างรูปเนี้ยมันออกขาวๆ clean ๆใสๆเป็นโทนลักษณะที่มันไม่ได้สว่างมากนะอันนี้เป็นเรื่องของความสว่างในส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 ก็คือรูปแบบของแสงนะรูปแบบของแสงก็คือเป็นแสงแข็งๆแบบพระอาทิตย์ contrast จัดๆแบบนี้ไหมอย่างเงี้ยรูปนี้แบบแสงแข็งๆเลยนะเห็นเงานางแบบชัดเจนหรืออย่างรูปนี้เห็นเงานางแบบชัดเจน contrast เข้มๆนะเงาตกใต้ตาใต้หมวกใต้อะไรชัดเจน แต่อีกมุมนึงอีกรูปนึงอย่างเช่นรูปนี้สังเกตดูว่ามันไม่ได้มีเงาแดดไม่ได้แรงแสงไม่ได้แข็งนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะแต่งรูปหรือว่าเอาตัวรูปที่เราอยากแต่งให้มันเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยทำให้มันเหมือนกันแปลว่าแสงเราเนี่ยมันต้องเหมือนเขาผมยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าผมชอบโทนรูปนี้มากเลยผมเห็นช่างภาพถ่ายมาผมอยากแต่งให้ได้แบบเนี้ยจากผมไม่รู้หรอกว่า before เขาเป็นยังไงผมรู้แค่ว่า after เขาเป็นอย่างนี้ผมให้ดู before ก่อนอันนี้เป็น before นะครับรูป before แบบนี้พอแต่งปุ๊บเป็น after สมมตินะสมมติผมชอบมากอยากแต่งให้ได้โทนอย่างนี้สิ่งแรกที่ผมต้องดูคือเรื่องของแสงก่อนดูความสว่างก่อนภาพมันไม่ได้สว่างมากมันไม่ได้สว่างเหมือนแบบย้อนแสงแบบนี้นะเราต้องดูก่อนผมลองยกตัวอย่างให้ดูอย่างเช่นรูปนี้แล้วกันผมชอบมากผมกด Ctrl Shift แล้วก็ตัว C นะครับในการ Copy Tone มันจะขึ้น Copy มาก็กด Copy Tone ไปผม Copy Tone นี้ทั้งหมดเลยที่ผมแต่งมาเนี่ยมันก็จะ Copy พวก Setting ตั้งค่านี้มานะตอนนี้ผม Copy แล้ว เสร็จปุ๊บผมกลับไปที่รูปนี้แล้วกันรูปนี้ยังไม่ได้แต่งนะรูปนี้ยังไม่ได้แต่งดูจากผมกด Reset ให้ดูกันนะ00อยู่ ผมจะวาง Setting ที่ผม Copy มาเมื่อกี้โดยการกด Ctrl Shift แล้วก็ตัว V นะในการวาง สวยงามค่อนข้างโอเคอาจจะมีผิวติดเหลืองหรืออะไรบ้างนิดหน่อยแต่ดูหลักๆเห็นไหมแสงค่อนข้างโอเคค่อนข้างลงตัวอาจจะปรับแสงขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่ารูปที่เราก๊อปมาเนี่ยค่อนข้างติดมืดแต่พอเป็นรูปเนี้ยค่อนข้างอยู่ในตอนกลางวันที่มันออกสว่างๆนะครับก็อาจจะมีความแตกต่างแสงนิดนึงแต่รวมๆแล้วถือว่าโอเคยังรับได้ระดับหนึ่งหรือในทางกลับกันผมลองเอารูปนี้ที่แสงใกล้เคียงเนี่ย Copy นะครับ Ctrl Shift ตัว C ขึ้นมาแล้วก็กด Copy ตรงนี้ แล้วไปที่รูปนี้แล้วกันเอาโทนจากรูปนี้นะเอาโทนจากรูปนี้ มาใส่ในรูปนี้บ้าง ลองดู Ctrl Shift V นะครับ ลองใส่ดู อ่ะ ก็ยังถือว่าโอเค อาจจะติดสีไปทางโทนแบบฟ้าๆเข้มๆ ลึกๆ อะไรก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ตัวแสงค่อนข้างออกมาโอเคเลย แสงแข็ง แสงคมเข้ม แล้วก็contrast จัดถือว่าสวยงามเลยนะ ลองดูอีกที สมมติผมชอบโทนนี้มาก ผมจะลอง Copy ใหม่นะครับ กด Ctrl Shift C เพื่อ Copy โทนนี้ แต่ครั้งนี้ผมจะลองเอาไปใส่โทนที่มันรูปแสงที่มันแปลกๆ อย่างรูปเนี้ย แสงแบบย้อนแสงเลย ไม่ได้มีcontrast จัด ไม่ได้มีเงาแสงแข็งๆเลยนะครับ แสงค่อนข้างต่างกัน Ctrl Shift V ลองวางดู อ่ะ สังเกตดูคือรูปเละเทะเลยใช้ไม่ได้เลย อันนี้คือเรื่องของแสงที่เราต้องเข้าใจก่อนข้อแรกนะครับ ต่อมาข้อที่ 2 นอกจากเรื่องของแสงแล้ว อันนี้สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของสี บางคนเข้าใจว่าโอเค ถ่ายมาชอบโทนนี้มาก อยากแต่งให้ได้โทนนี้ แต่รูปที่เราไปถ่ายมันเป็นรูปแบบนี้ ต่อให้สมมติแสงมันเหมือนกัน อ่ะสมมติแสงแบบนี้ แข็งๆคมๆแบบนี้มันเหมือนกัน แต่สีในรูปมันไม่เหมือนกัน สังเกตรูปนี้ครับ ส่วนมากหลักๆ สีในรูปนี้เป็นสีเขียว เรามีโทนสีเขียวให้เล่น สมมุติเราไปเล่นสีเขียวดู ลองปรับเห็นไหมสีเขียวซีดสีเขียวเข้ม เปลี่ยนสีเขียวให้มันแก่ขึ้นให้มันอิ่มตัวมากขึ้นอะไรก็ว่าไปนะครับ กด Ctrl Z กลับไปก่อนนะครับ สมมติผมก๊อปโทนนี้เข้าไป กด Ctrl Shift C เพื่อ Copy โทนนี้นะครับ กด Copy ไป แล้วมาใส่ในโทนนี้บ้างนะ ไม่มีสีเขียวเลย ลองใส่ดู Ctrl Shift V วางนะครับ กดวาง สังเกตว่าภาพอาจจะสวยในส่วนของแสง แต่อารมณ์ภาพพูดอย่าเพิ่งไปมองว่ามันสวยไม่สวย มองว่ามันออกมาเป็นโทนเดียวกันหรือเปล่านะครับ โอเค ออกมาแบบนี้กับโทนแบบนี้แน่นอนต่างกันแน่นอน เพราะอะไร เพราะสีในรูปมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าตัวสีในรูปเนี่ย สีที่เราอยากแต่งให้มันได้ออกมากับสีในรูปที่เราไปถ่าย ก็คือสมมติเราไปเห็นช่างภาพอย่างผมบอก เราเห็นช่างภาพถ่ายออกมาสวยแบบเนี้ย สวยงามมาก โอเค อยากได้แบบนี้ แต่เราดันไปถ่ายรูปแบบเนี้ยแต่งให้ตายยังไงมันก็ออกมาไม่เหมือนกัน เพราะตัวสีมันไม่เหมือนกัน อ่ะสองเรื่องแล้ว เรื่องที่ 1 คือแสง เรื่องที่ 2 คือสี ข้อ 3 ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของเลนส์หรือว่ามุมภาพนั่นเอง สังเกตรูปนี้ครับ ผมใช้เลนส์ระยะ 17 mm ในการถ่ายนี่นะ ใช้เลนส์ 17-40 แต่ว่าซูมที่ระยะ 17 mm ถ่าย อีกรูปหนึ่งใช้ระยะ 200 mm ถ่าย สังเกตเห็นอะไรไหมครับ ข้อแรกก็คือชุดนางแบบเหมือนกัน กล้องตัวเดียวกัน ผมใช้ Canon 6D Mark II ในการถ่ายนะครับ อันนี้ก็ 6D Mark II เหมือนกันในการถ่าย สถานที่เดียวกัน เวลาเดียวกัน ชุดนางแบบเหมือนกัน นางแบบคนเดียวกัน ทุกอย่างเหมือนกัน ต่างแค่ตัวเลนส์หรือว่ามุมภาพนั่นเอง รูปนี้ก็อาจจะถ่ายใกล้หน่อย เข้าไปถ่ายใกล้ๆ ให้มันเต็มๆนางแบบแบบนี้ อีกรูปหนึ่งอาจจะต้องถอยไกลหน่อยด้วยความที่ระยะ 200 mm มันค่อนข้างไกล ก็ถอยออกมา สังเกตว่าทุกอย่างเหมือนกันหมด แต่พอใช้เลนส์ที่มันต่างกันมันทำให้อารมณ์ภาพมันต่างกันเลยนะครับ เห็นไหมพอรูปนี้มันกลายเป็นฉากหลังเนี่ยค่อนข้างห่าง แล้วนางแบบภาพไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ด้วยความที่มันเป็นเลนส์สำหรับถ่ายวิว 17 mm นี่กว้างมาก พอเรามาถ่าย portrait เนี่ยอารมณ์ภาพเลยต่างกัน ในทางกลับกันเอาเลนส์ 17 mm ไปถ่ายเงี้ย อันนี้ผมใช้ 26 mm ค่อนข้างกว้าง มาถ่ายรูปกว้างๆเงี้ยก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง แต่พอผมต้องการเน้น portrait จ๋าเงี้ย อย่างรูปเนี้ย 200 mm เห็นไหมดูมุมภาพนี้ 200 mm กับรูปนี้ระยะประมาณ 100 123 mm 100 กว่า mm เนี่ย มันค่อนข้างใกล้เคียงกัน หรืออย่างรูปนี้ 85 mm มันค่อนข้างใกล้เคียงกัน มันเป็นในช่วงระยะที่มัน tele มันเลยทำให้อารมณ์ภาพมันต่างกัน เพราะฉะนั้นต่อให้แสงเราเหมือนเขาสีเราเหมือนเขา แต่การที่เราไปถ่ายรูปมารูปนี้กับรูปนี้ที่เราไปถ่ายมา มันเป็นเลนส์คนละระยะกัน มันเลยทำให้ภาพหรือว่ามุมภาพออกมามันต่างกัน สมมติผมลองแต่งรูป เอารูปนี้แล้วกัน ผมลองแต่งปรับสีเขียว ปรับแสงขึ้นมานิดนึง ลดไฮไลท์ลง ปรับ shadow ขึ้น ดึง white ลงมานิดนึง ปรับ texture นิดนึงนะครับ แล้วก็เล่นกับสีเขียวให้สีเขียวมันสว่างขึ้น แล้วก็ไม่ต้องสดมากประมาณนี้ ให้สีรวมๆในภาพมันสดขึ้น อ่ะ สีดูอิ่มตัวมากขึ้น แล้วก็ปรับสีผิวนางแบบให้ขาวขึ้นนิดนึง แล้วก็สีอิ่มตัวมากขึ้น อ่ะ ประมาณนี้ ลองดู before after ที่ผมปรับคร่าวๆเมื่อกี้นะ before after อาจจะไม่ได้แต่งอะไรมาก ผมลอง copy โทนนี้ดู Ctrl Shift C ในการ copy แล้วผมกลับไปที่รูปนี้ เหมือนกัน ถ่ายที่เดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดแสงก็เหมือนกัน ต่างกันแค่เลนส์นะครับ ลองเอาโทนเมื่อกี้ที่ผม copy เนี่ยมาใส่ดู Ctrl Shift V ในการใส่ เห็นไหมฮะ อารมณ์ภาพต่างกันมากนะจากไฮไลท์ทุกอย่างก็เหมือนกัน เทียบรูปเมื่อกี้เห็นไหมไฮไลท์ทุกอย่างเหมือนกัน อันนี้ทุกอย่างเหมือนกัน ตัว white balance อาจจะต่างกันนิดนึง ลองปรับให้มันใกล้ๆเคียงกันอาจจะฟ้าๆนิดนึงประมาณนี้ แต่อะไรก็ช่างนะครับ สังเกตว่าอารมณ์ภาพต่างกัน นี่ก็เลยเป็นจุดสำคัญที่เราต้องรู้ 1 คือแสงเราต้องเหมือนเขาก่อน หาตัวแบบมา หาตัวอย่างมา สมมติชอบโทนนี้มาก อ่ะ ลองดูแสงเขาเป็นยังไง 2 สีในรูปเขาเป็นยังไง สีที่มีกับสีที่ไม่มี โอเคเขามีสีเสื้อขาวๆ กระโปรงสีดำๆเข้มๆ อาจจะไม่ต้องใส่กระโปรงเหมือนกันก็ได้ แต่อาจจะเป็นกางเกงหรือเป็นเสื้ออะไรที่มันโทนเป็นเข้มๆแบบนี้นะ สีเขียวมี สีแดงมี สีที่ไม่มีอาจจะเป็นสีเหลืองไม่มี สีฟ้าอาจจะไม่มีมาก ก็ต้องระวังนะครับ มันไม่ได้ดูแค่ว่ามันมีสีอะไร ถ้าสมมติในรูปนี้มีสีเหลืองหลุดเข้ามา อย่างเช่น สมมติมีสีฟ้าอย่างเงี้ยหลุดเข้ามา มันก็จะเป็นคนละโทนไปเลยนะครับ สมมติใส่ชุดนี้ ใส่ชุดนี้ แต่มาถ่ายตรงนี้ มันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งอีกโทนหนึ่งไปเลยนะครับ เรื่องที่ 2 กับ 3 คือดูมุมภาพว่าเลนส์เขาเนี่ยเขาใช้เลนส์ระยะประมาณ portrait หรือเปล่า ไม่ต้องไปรู้ถึงขั้นว่าต้องใช้ระยะเท่าไหร่ 100 200 300 ไม่ต้องขนาดนั้น แต่เอาเป็นช่วงว่าโอเค ระยะเนี้ยในการถ่าย portrait นางแบบดูแน่นๆ ดึงฉากหลังได้ดี เบลอหลังได้ดีเนี่ย อันเนี้ยเราก็ควรใช้เลนส์ที่มันเบลอหลังเหมือนกัน แต่พอมาเป็นรูปเนี้ยมันไม่ได้เบลอหลัง มุมภาพก็ต่างกัน ภาพก็กว้างๆ มันเลยทำให้อารมณ์ภาพต่างกันนะครับ อันนี้ก็เป็น 3 สูตรลับหรือว่า 3 เทคนิคที่ผมใช้มาตลอดแล้วก็ผมสอนนักเรียนในคอร์สนะครับผม ก่อนจบก็ขออนุญาตนิดนึงนะครับ เผื่อใครที่สนใจแล้วก็ชอบสไตล์การอธิบายแบบนี้อยากต่อยอด ตอนนี้ผมเปิดคอร์สสอนสดนะครับเวิร์กช็อปสอนแต่งรูปด้วยโปรแกรม Lightroom แต่ต้นจนจบเรียน 1 วันนะครับจากมือใหม่พื้นฐาน คนที่ไม่เคยแต่งรูปมาก่อนเลย เราจะลุยกันเต็มๆตั้งแต่เทคนิคการแต่งรูปเทคนิคการแต่งแสงแต่งสีทำโทนภาพ การจัดการไฟล์รูปทุกอย่างนะครับเรียนตั้งแต่ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นวันเดียวเป็นเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีการบ้านให้ทำต่อด้วย ถ้าสนใจยังไงก็สามารถทักมาคุยหลังไมค์ได้เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับยินดีตอบทุกคำถามขอบคุณครับผม